สวัสดีเช้าวันใหม่พี่น้องที่เคารพรักครับวันนี้พบกัน ในวันพิเศษในวันวาเลนไทน์เราเรียกว่าวันแห่งความรักก็เป็นโอกาสที่ พวกเราจะได้คิดถึงความรักนะครับ วันวาเลนไทน์ก็เป็นที่รู้จักทั่วโลกแล้วเราก็รู้ว่าเมื่อถึงวันวาเลนไทน์ทีไรก็มีเรื่องราวของการ โฆษณาประกาศแล้วก็ขายสินค้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งดอกกุหลาบแล้วก็ สติ๊กเกอร์รูปหัวใจอะไรต่างๆใน ตำนานประวัติศาสตร์ก็บอกว่า วันวาเลนไทน์เนี่ยก็ ในมิติของเราที่เป็นคริสตชนเนี่ยเราก็ถือว่า เป็นวันที่ นักบุญ วาเลนตินหรือวาเลนตินุสเนี่ยนะครับก็อยู่ใน สมัยต้นๆในสมัยจักรพรรดิ ของกรุงโรมซึ่งเรืองอำนาจคือจักรพรรดิคลอดิอัสที่สอง จักรพรรดินี่ก็มีใจโหดร้ายชอบทำสงครามรบสู้ต่างๆแล้วก็มีกฎมีระเบียบไม่ให้แต่งงานแต่ว่า นักบุญวาเลนไทน์หรือว่าเซนต์วาเลนไทน์ หรือวาเลนตินัสเนี่ยก็อยู่ที่โรมนั่นเองในคศ สองร้อยกว่าอะไรเนี่ยแล้วก็ พยายามที่จะ ประกาศจัดพิธีแต่งงานให้กับชาวคริสต์อะไรต่างๆได้อะไรต่างๆแล้วก็ด้วยเหตุนี้เอง ท่านก็ถูกจับเซนต์วาเลนไทน์นี่ก็ถูกจับ จักรพรรดิรู้เขาก็ถูกจับแล้วก็ถูกนำไปขังในคุก และที่นั้นเองใช่ไหม ท่านก็ รู้จักกับลูกสาวของผู้คุมคนหนึ่งใช่ไหมลูกสาวของผู้คุมที่ในคุกนั้นแล้วก็ เกิดชอบพอกันในว่าลูกสาวของผู้คุมคนนั้นก็ตาบอดด้วยนะเป็นคนตาบอดเป็นหญิงสาวที่รูปโฉมงดงามแต่ว่าตาบอดวาเลนตินัสแล้วก็ เซนต์วาเลนไทน์ก็รักกันแล้วก็เมื่อจักรพรรดิรู้เรื่องนี้ ก็ ให้นำวาเลนไทน์นั้นไป ประหารชีวิตนะประหารชีวิตแล้วก็นำศพของท่านนั้น ก็ไปฝังไว้แล้วก็ ลูกสาวของผู้คุม นั้นก็ ไปที่หลุมศพนั้นแล้วก็ปลูกดอกไม้ปลูกในในว่าปลูกดอกกุหลาบไว้ที่ข้างหลุมศพเป็นสีชมพูเกิดขึ้นมาอะไรต่างๆนี่เป็นตำนานที่เล่าสู่กันฟังว่า เป็นอย่างนี้และเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ ก็บอกว่า มันก็ตรงอยู่แถวๆวันที่สิบสี่ สิบห้าอะไรกุมภาอะไรเนี่ยนะก็ ในที่สุดแล้วนะใน ศาสนาคาทอลิกเองก็เลือกให้วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์เนี่ยเป็นวันเฉลิมฉลองวันแห่งความรักใช่ไหมวันแห่งความรักนั้นเองพี่น้องเอ่อถึงแม้ว่าในภาพปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่เรา พูดกันถึงความรักตามภาษามนุษย์แฟน คู่รักและอื่นแต่ความจริงแล้วความรักนั้นที่หมายถึงตรงนี้นั้นมันหมายถึงความรัก ทั่วไปความรักที่แท้จริงนะ และเราก็รู้ว่าความรักที่แท้จริงนั้นก็คือความรักที่ออกมาจากชีวิตของตนเอง ความรักที่มอบชีวิตของตนเองเพื่อคนที่ตนรักอันนี้คือสิ่งสำคัญนะความรักนั้นไม่ใช่เรื่องของการเมื่อวันที่สิบสี่วาเลนไทน์ต้องไปซื้อดอกกุหลาบซื้อนู่นซื้อนี่ให้กันนั้นก็เป็นเรื่องภายนอกแล้วก็หลายครั้งก็ทำกันจนกระทั่ง นึกว่าเป็นเพียงแค่วันที่จะต้องจับคู่ที่จะต้องหาคู่ความจริงมันไม่ใช่นะวันความรักก็คือวันของการมีชีวิตอยู่เพื่อ มนุษย์เพื่อคนที่เรารักและเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ ไม่มีใคร สนใจคนที่ถูกทอดทิ้งอะไรต่างๆเหล่านี้ด้วยนั่นคือความรักที่แท้จริง ความรักมันมีหลายประเภทนะรัก หนุ่มสาวรักชีวิตคู่นั้นเป็นความรักประเภทหนึ่งเท่านั้นใน หลายสิบหลายร้อยประเภทแต่ว่า ความรักอื่นๆอีกเยอะแยะเลยเช่นความรักต่อพ่อแม่ความรักต่อบิดามารดาอะไรต่างๆเหล่านี้ความรักต่อลูกความรักต่อญาติพี่น้องเพื่อนฝูงอะไรก็เหมือนกัน ความรักต่อคนตกทุกข์ได้ยากก็เหมือนกันนะจริงๆแล้วคือความรักก็คือสิ่งที่พระเยซูสอนนั่นเองคือ รักพระเจ้ารักเพื่อนพี่น้องและมีความรักที่จะเจริญชีวิตอย่างดีเพราะฉะนั้นพี่น้องในวันนี้ที่เป็นวันแห่งความรักเนี่ยนะครับก็ขอพี่น้องทุกคนได้ระลึกหวนมานึกถึงความรักและอยากจะหาความจำกัดความของความรักที่แท้จริงเนี่ยก็ไปอ่าน บทจดหมายที่คุณเปาโลถึงชาวโครินธ์เนี่ย ก็มีเขียนไว้นะก็ชัดเจนทีเดียวว่า ความรักคืออะไรในบทที่ เท่าไหร่นี่ก็ไปดูนะครับในบทจดหมายที่คุณเปาโลถึงชาวโครินธ์ฉบับที่หนึ่งเนี่ยนะก็ไปดูนะครับก็ มีข้อหมายของความหมายของความรักคือรักพระเจ้าสิ้นสุดชีวิตจิตใจรักเพื่อนพี่น้องความรักต้องอดทนนานความรักต้องเสียสละและอื่นๆเพราะฉะนั้นพี่น้องในวันนี้ก็คงไม่ใช่เรื่องราวของการปล่อยให้ ชีวิตนั้นเจริญไปและดำเนินไปแบบ เพียงแค่ผิวเผินด้วยการเอากุหลาบไปให้คนนี้คนนั้นขนมช็อกโกแลตไปแล้วแค่นั้นไม่ใช่ แต่ต้อง เริ่มต้องมีวิธีการที่จะให้ความรักที่แท้จริง วันนี้เราจะไปแล้วก็ตั้งใจที่จะไม่โกรธใครจะทำดีกับทุกคนนั่นก็คือกิจการของความรักวันนี้เราจะไป พูดดีกับคนที่เราไม่ชอบอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่ ทำได้และมีคุณค่าทั้งนั้นมันมันมีคุณค่าความหมายมันมากกว่าเรื่องของแค่ดอกกุหลาบหรือว่าแค่ขนมหวานนั่นนะครับเพราะฉะนั้น และใครก็ตามที่มีความรักเช่นนี้ในหัวใจจริงๆเนี่ยใช่ไหม ความรักที่จะออกจากตัวเองและไปหาผู้อื่นเนี่ยนะความรักคือการให้คือการเสียสละ คือการมอบชีวิตของตนเพื่อผู้อื่นและก็ทำด้วยจริงใจทำด้วย ความมั่นใจว่า สิ่งที่เราทำเนี่ยทำด้วยเมตตาจิตทำด้วย ความพยายามที่จะทำให้คนอื่นมีความสุขจริงๆและคนนั้นเองจะได้ความรัก และชีวิตของเขาก็คือจะมีความสุขมีสันติและเป็นความรักที่เต็มอยู่ในหัวใจของเขาเพราะฉะนั้นวันนี้วันวาเลนไทน์นะครับก็ขอให้พี่น้องทุกคนมีความรักที่แท้จริงและเป็นความรักที่จะ นำชีวิตของเรานั้น ให้มีความสุขและก็ความสุขที่จะมุ่งไปสู่ความเป็นหนึ่งเดียวกับพระเป็นเจ้าได้สักวันหนึ่งนะครับวันนี้ก็ Happy Valentine นะครับขอทุกท่านมีความสุขกับวันนี้นะครับ